สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับเหมยลี่เหมือนเดิมนะ เมื่อวานนะคะหน้า YouTube นะคะที่ให้ไปนะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ สูงแรกนะอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง นะคะ ส่วนสูงเต็มเกมนะ จบเกมที่ สามต่อสอง นะคะ ก็กินทั้งสูงแรกสูงเต็มกันไปเลยนะคะ ในช่อง YouTube นะเมื่อวาน แล้วก็ส่วนใน วี ไอ พี นะก็ไม่น้อยหน้านะคะ สูงแรกนะคะวัดไปนะคะ แต่สูงเต็มนะคะ ก็รับทรัพย์ยิ้มแฉ่งกันไปเลยนะจ๊ะ อ่ะก่อนไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เหมยลี่ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะกับทีเด็ดวันนี้นะจ๊ะ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาฝากกันในลีกสวีเดนฮอนสเวนคานนะคะ คู่ระหว่างเฮลฟ์บอร์กนะคะ พบกับฮักเคนนะคะ แข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเรานะจ๊ะ อ่ะไปดูกันต่อนะคะที่สิบนัดหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะสิบนัดหลังนะคะ ฟอร์มการแข่ง สิบ นัดหลังของทางเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ แข่ง สิบ นัดชนะไป หก เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง นะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็มีสกอร์สูงแรกที่ สิบ สิบ นัดเต็มเลยนะคะ อ่ะมาดูทางผู้มาเยือนกันต่อเลยนะ สิบ นัดหลังนะคะ แข่ง แข่งไป สิบ นัดนะคะ ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไป สี่ นะคะโอ้โห ส่วนสกอร์สูงแรกนะคะ มีอยู่ที่ ห้า นัดนะคะ แล้วก็ไม่มีสกอร์สูงแรกที่ ห้า นัดเหมือนกันนะคะ ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้มาเยือนนะทุกคน อ่ะ เรามาต่อกันที่ราคาน้ำกันดีกว่า เปิดมาที่เบทสามหกห้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง อ่า นี่นะคะเบทสามหกห้าเปิดมาที่ราคา สองจุดห้า นะคะ ไหลขึ้นเป็น สองจุดเจ็ดห้า นะคะทุกคน คู่นี้นะคะ เหมยลี่คิดว่ากดสูงแรกในราคา หนึ่ง ลูกนะจ๊ะ แล้วก็ติดสูงเต็มไว้ด้วยก็ดีนะคะ คู่นี้นะคะ ก็ชอบจัดขัดสวนกันเลยนะคะทุกคน อ่ะ และก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจบคลิปจะฝากไว้ด้วยนะคะ กับเว็บ ยูฟ่าโมฟันนะคะ เว็บมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโกงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเว็บนะสำหรับคอเกมนะคะ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับ เอ เอ็น บี มีเกมให้เลือกมากกว่า ร้อย เกมนะคะ เล่นได้ไม่มีเบื่อแน่นอนนะ อ่ะและที่สำคัญนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี รวมเซียนนะคะ ที่มีทีเด็ดแจกกันฟรีๆในกลุ่มนะคะ แอดไลน์เหมยลี่มาได้เลยนะที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะคะสำหรับวันนี้นะเหมยลี่ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะ สวัสดีค่ะ